และแล้วเราก็ได้เพลาที่พี่บุญหลายจะผสมแล้วมาดูบุญหลายกินเปล่าลูกโอ้โหเพื่อน
เนี่ย
เอาน้ำมาเปิดใส่เลย
แล้วก็
ฮะ
ประมาณนี้
ผมมือไม่ว่างครับเพื่อน
มีตัวอย่างให้
มือฝั่งหนึ่งถือไม้กระสันอีกฝั่งหนึ่งล้วงกระเป๋าอยู่ครับเลยไม่ว่าง
เอาน้ำมา
เอาเค้นให้ผุ่นมาไป
หมอ
สายยางให้ผุ่นไหมมันใส่หลายรอบ
น้องเขียน โอเค
เอา
บอก
ได้เจียวมาล้างอยู่เลยเจียวมาล้างตรงนี้นี่เสียบซ้ายให้นะโอ้คุณไม่คนอย่างเงี้ยมันไม่เข้ากันหรอกมันไม่มีน้ำเนี่ย
มันก็คนของเรา
โอ้โหบุญหลายนี่ไม่เชื่อผมนะบุญหลายนี่เขาพูดอะไรไม่ฟังผมเลย FC ทำไงดี
เอามา
ยกไปใส่
เอาแต่ว่าสิโยก
เดี๋ยวมันเปิดน้ำมาแล้วเจียวเปิดน้ำมาแล้ว
ไปอย่างสอง
สยามมาหอนี่อยู่บัวบานหิวอะไรไหมน่ะขอนองว่ะ
เดี๋ยวมาให้ไอ้นะ
โหดูครับบุญหลายจะใส่น้ำ
เดี๋ยวน้ำเต็มกันละมั้ง
เยอะไหมฮะรอดูกันนะกว่าจะได้กิน 3-4 คลิปวันเนี้ย
ก็
จริงเหรอมันจะอูมามิไหมวันนี้ไม่ใส่นมเหรอครับ
ไม่ใส่
ทำไมครับขี้เกียจแล้ว
ไม่กลัวไม่กิน
ฮะกลัวไม่กินแล้วเมื่อวานกินหมดไหม
เอาก็เปลี่ยนใหม่ตลอด
โอ้อะไรเนี่ย
เปลี่ยนสูตรแล้วก็เปลี่ยนสูตรบ่อยๆ
สูตรอะไร1688 4600งงครับทำเหมือนคนมีแรงหน่อยดิโอ้ทำอะไรเหมือนคนไม่มีแรงตกใจหมดว่าไงครับดอกบัวบัวบานย่าดอกบัวมาลูก
ไม่ เอาน้ำไปกดน้ำเจียวให้
ต้องลงพ่อป่ะเนี่ย
บอก
เจียวเอามาให้บักลายอีกนะมันพอสูตรอะไรเนี่ยต้มยำคุณเหรอ
ข้างเหนือมั้ง
เอาใส่ห้ามเบอร์เลยก็ได้เพราะว่าห้ามมันสิบูดเด้อเพื่อน รำมันจะบูดนะเพื่อนรู้ป่ะ เดี๋ยวเอาตัวให้กินเที่ยงอย่างเงี้ย บัวบานนี่ รุกลี้ลุกลนมากหิวครับ ต้องการอะไรมากระแทกท้องอย่างด่วน พลังงานมหาศาล เอาลองถามควาน แฟนไปไหนครับ อ๋อกลับบ้าน ไปนอนบ้านบ่ โอ้ ว่าวันนี้ไม่เห็นแฟนเขา ตื่นมานะครับทุกวันจะตื่นมาด้วยกัน นึกว่าเครียดให้กันนะวันนี้
ไม่ใช่กันหรอกแค่ไม่อยากให้อยู่ด้วยเฉย
โอ้
ไม่เกี่ยว ไม่เครียดในการหรอกแค่ไม่อยากให้อยู่
เอาครับเอาครับ ดูอยากเล่นน้ำ โอ้บักบัวเขาจะเฮ็ดอันนี้ไหมความสะอาดไหมจนมือซีดเลยนะช้างก็มือซีดเป็นนะดู เอาถึงน้ำเนาะ ช้างก็มือซีดเป็นนะเหมือนคนนะเฮ้ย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 โอ้โหท่าเต้นเขา โอ้โหดูเนี่ยเวลาบีบน้ำข้าวออกนะ ไหนยัง เอาเลยชิมเลยคือสีหอมเนาะ ครับบัวบานได้กินแล้วโอ้โหสมบูรณ์ลูก เอา หอมมาถึงนี่เลย เดี๋ยวไปเอา กองยาเบื้องเพียนเดี๋ยว จะวางยาบัวบาน ผมจะวางยา บัวบานนะฮะ แป๊บนึงเพียน เราจะวางยาแคลเซียมกับบำรุง แคลเซียมอันนี้คือ แคลเซียมนะครับ เรื่องเต้นเรื่องเต้น อู้หอมแห้ง หอมมากเลยครับขอบคุณคุณยายพลอยแก้วนะครับที่ส่ง อะไรนะบุญหลาย
ขนม
ขนุนมาให้บัวบาน10 เม็ดเพื่อนเอา
เอาเทมาหวามือบ่อันนี้
2 5อันนี้หาเอา
เอาโยนลง
ถือให้นะ
โยนลง
บอสต้องปั้น เอานี่ปั้นหา
โยนลง ปั่นป่อนได้เลยจ้ะ
เอ้ยกับปั้นก้อนเดียวนะ1 2 3 4 5อันนี้หา รู้อยู่ใจเย็น
แต่ก่อนพอเอาแต่เม็ด
เอา10 เม็ด อาปากอาปาก โอ้มันเหี้ยใช่ป่ะนั่น ต้องเอายัดใส่ปากจัง มันถึงจะไม่เหี่ยนะเพื่อน เอ้า สร้างกระถิ่มตัวโอ้ยเอายาไปให้มือช้าง งึดคน ผมนี่งึดเลยนะ FC บำรุงนี่สีแดงครับเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นหน่อย1 2 3เนี่ย เอาเข้าปากเลย เออนั่นแหละครับช้างถึงจะกิน โอ้โหตื่นมาเลี้ยงช้างเลยครับดูอะ นี่2 4 6 8 10อ่ะ อันนี้ก็10 เม็ดครับเป็นยังไงเฮ้ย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 เสียงหน่อยเร็วโอ้โหเป่า <laughs> ใส่ดากพี่หลายครับเต็มดากเลยโอ้โห ลีลาได้พี่หลายมาสูงมาสูง เข้าปาก เออนั่นแหละ เอา10 เม็ดเพื่อน ดูฮะ หอมไหมนี่ ใส่กับขนุนเนี่ย เด็กกำลังจะโตนะครับต้องกินเยอะๆจะได้ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยทีเดียว10 เม็ด
บ่
ชื่นใจก็อยากหิวมันกินเอาสูงบน
เอาเนาะ
เออ แซ่บ ถือใจเขาละ นัว คนหลายหลอกบัวบานกินยานะ
เอาแล้วอ่ะ
แซ่บ มีแห้งหลาย รู้สึกว่าท้องกำลังมีแห้ง กินแคลเซียมเข้าไป งานคงจะยาวดีโอ้ยแค้นคอ
ไปกินเบิดแล้วบ่
เออเบิดเลย เบิดยัง ต่อไปก็ของหนึ่งชื่นใจไอ้เหี้ย
อ่ะ โอ้ก็
เออดูท่ากินดิเอางวง โอ้แซ่บหลาย แซ่บหลายๆพี่หลาย อร่อยมากเลย ขอบคุณคุณยายพลอยแก้วผมได้กินขนุน ใส่กับรำโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาสั่นว่ะ หนาวขาสั่นขาหลังไม่ต้องบอกให้เต้นเลยครับเต้นเอง
อ่ะ
โหปั้นนี้แขนแน่แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะก่อนโอ้
เออ เอาเลยกินกินโอ้โหดูท่าป้อน
อ๋อ ไปแล้ว
เอาปัดหน่อยๆนะเพื่อนรู้สึกว่า บัวบานสีแค้น
เมื่อวาน
โอ้ดูรู้สึกว่า บัวบานจะแค้นเพื่อนแป๊บนึง ช้างผมแค้น มันคำใหญ่โพด คำน้อยๆมีบ่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน ยำอยู่ยำอยู่
เดี๋ยวเราไป
ห่วย คนนี้ก็บ่ฮู้เรื่องเลย
อ่ะสูงสูงก่อนสูงสูง
โอ้สูงเออ
สูง
เออ
อ่ะ อืม
เอามากินแล้ววะจะกินแต่บักมี่ เชื่อกินแต่บักมี่โอ้
เอา
แขนบ่ลูกแขนบ่
เอาหน่อย
เอา อ่ะ กินน้ำวะอ่ะ เออแค้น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 
กินน้ำใช้มันกัดแต่อย่าง
กินอยู่
บอกกินน้ำไม่กินหรอก
กินบ่ ห่วยบ่กินให้ชื่นกินได้นี่ รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ไม่กี่ก้อนก็จุกแล้วนะครับ โหอะไรเนี่ยบัวบาน กินแต่ขนุนนะเองนี่ เฮ้ยเลือกกินแต่ขนุน บอฉลาดแล้ว
สูง
จะกินแต่บักมี่
สูงก่อน
เออต้องปั้นน้อยๆเขากินนะ นิ่งเลยครับเจอ อาหารข้นแรมเข้าไป แรมโอ้โหดูมีการคายออกมาอีกนะ ทิกของเขาเนี่ย โอ้ไม่กินหรอกเอามาให้ชื่นดีกว่าครับเดี๋ยว ชื่นน่าจะกินดีอะ เดี๋ยวให้ควันเจียวป้อนชื่นให้ดูนะ สวัสดีครับ
อาปาก